เด้มันบอก
เร็วเทน้ำให้แม่หน่อยลูก
สวัสดีทุกทุกท่านรอ
ฮะ
วันนี้ มากินก๋วยเตี๋ยว
สามสิบ
อยู่ที่บ้านโนนสะอาดอาด
สี่สิบ
ห้าสิบก็มีสั่งได้
อาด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 
คันบ่สวยเลยระวังระเบิด
อ่ะมากินก๋วยเตี๋ยวกัน โอ้ยมันก็สวยซ้ำนี้แล้วเนาะ
มาใหม่ช่วงนี้ งาน
จะเอาซ้ำใด
หน่อไม้ใบหม่อน
มาทุกคนกินก๋วยเตี๋ยว อ๋อครับ
อันนี้อันนี้ยังคิดๆด้วยเลยยังมาบ่หมดเด้อนี่
อืม
เอามาส่วนหนึ่งเอาลีด้วยนี่
นี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่อ๋อร้านเจ๊แพรวอ๋อ
หม้อคอยแห้งหมดแล้วดิ หมดแล้ว
อ๋ออ๋อ
คอยสิปิดร้านเลย
สิปิดร้านแล้วนี่โป้คือปิดปิดแต่เว้นแท้
เอามันหมดแล้วเจ้า จะเบิ่งน้ำเท่านั้นมันหมดหม้อแล้ว
โอ้ขายดีขายดิบ โปวดโป้มุงแตง
ของเจ้าน่ะอืดแล้วของเจ้า
ใส่มึงดู ใส่ใส่ของข่อยอะแล้วเหรอ
พูนบ่ทันได้ปรุงอยู่
อ้าว อ๋อมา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 กินข้าวกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวไหม เอา
กินน้ำเด็กหน่อยนี่เจ้าจังแซ่บเจ็ดโมง
ไว้ มามา
ตรงสุดเขาให้ปลายเนาะ
เออสุดนั่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงเที่ยงแล้วกะ
อืมก๋วยเตี๋ยว
กล้วยนี่เขาไปโรงเรียน
ลูกเฮาเนาะเออ แม่อยู่นี่นะเดี๋ยวหนูค่อยค่อยไปตอนเที่ยงมันวะ
อ๋อพริก เบิดละบ่
ซอย
ไม่มี
มันสื่อซองหมัดเมื่อวาน
เย็น ใส่
เดี๋ยวมืดจะมาซอยใหม่
ลุงลุงลุง โอเคจ้ะ อืม น้ำแข็งเย็นทุกก้อน ร้านนี้ อร่อยมากมาย ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว บึงเด้อ เอารีวิวตามจริงนะ
รีวิวตามจริงนะบอก
รีวิวตามจริงไปเลยไม่อร่อย
อร่อยก็บอกอร่อยนะไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อย
นี่เนาะ
พอไม่อร่อยเราก็ไปเทให้ ให้หมูกิน
บอกอร่อยเขาบอกบอกเนาะแต่ถ้าอร่อยเขาสิเว้าเนาะ
อ๋อ
ถ้าไม่อร่อยเขาก็
คันคัน
ถ้าจะเงียบไปเออเออเงียบเอาเงียบเอาไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดบอก
ดูสีหน้าเอา
โอ้ เตี๋ยวไก่ปีกไก่ล้วนๆ เนื้อไก่เปื่อยดีเด้ บุตีนไก่นี่เปื่อยนะ
ถ้าหนูนอนอยู่
พักก่อน
โบมีละแม่เอ้ยรถกับโบอยู่แม่กับเบิ่งเลยนะ
เดี๋ยวเบิ่งไม่ค่อยอาย
มาม่านี่เอาเครื่องปรุงไหมคะ
มาม่า
เอาเครื่องปรุงไปลูกใส่ไหม
อย่าให้เขาเว้า พยักหน้าเอา <laughs> จื่อเสียงได้เลย มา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  ลองก่อน ขายทุกมือป่ะเจ้นี่
ทุกวันค่ะไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ
วันหวยออกเด้
วันหวยออกก็ขายนะคะตะเลิกก็ขาย
โอเค
บ่มีวันหยุดเลย
อืม
ถ้าเมื่อถ้าวันไหนหยุดจะแจ้งในเพจนะคะ
ปีจัดไป
ต่อไปจะมียำด้วยนะคะปีใหม่ เราจะเปิดร้านยำด้วย
เอามันก็บ่เห็น
คำแรกแล้ว
ไม่ดี
เราจะไม่พูด
เอาที่นี้ก่อน
แสบอยู่แสบอยู่ครับ
จะไม่ใส่อะไรเลย ผักก็ไม่ใส่
โอ้ยถือแต่ตีนเนี่ยเอากินตีนก็ได้แล้วเว้ย
เส้นหมี่เนื้อไก่
บุกผีโป้รู้จักกระดูกเลยผลึกพลับต้มเปื่อยขนาดโนเจเนาะ
ไก่เนื้อไก่
อืม แซ่บแซ่บ อืมโอเคอยู่นะ ไก่ ไก่คือกระดูกลายแท้
คือกันไก่
บอก
ไม่ได้แทะเลยเหรอ
อืม
ละลายในปากไหมคะ
อืม กระดูกเยอะเหลือเกิน
มันกระดูกเสียมือ
ลูกเอ้ยย่างมาเอาได้บ่คนได้เส้นหมี่นี่ อ่ะ เราเล่นซื้อๆนั่ง แล้วของผู้ใดเด็กน้อยนี่ ของผู้ใดเด็กน้อยก็ใส่ผัก
อันนี้วุ้นเส้นของเด็กน้อย
ของผู้ใดเด็กน้อยโอ้ย
อืม
เอากระติกน้ำไปเลยครับ ของผู้ใดมาม่าแบบนี้
อยู่คนเดียวเนาะ
ไปกินกระติกเนาะ
อืม
ผมเป็นเล็ก
อืม อืม แซ่บนะ
เลือดไหม
เจมี่พวกน้ำอารมณ์อยู่บ่
ยังบ่ทันลงค่ะเดี๋ยวหาทุนอยู่ค่ะ อันเงินทุนอยู่ข้างๆอย่าเฝ้าไปเด้อค่ะคุยกันก่อน
เงินทุนนี้
อันนี้เส้นเล็ก
พิเศษ
พิเศษของไผ่ ครับ
อืม
เอากระติกน้ำ
หันไปทางผีดอกตัว
ได้ครับกระติกน้ำ
อืม
ยังบ่มีกระติกน้ำบ่
มาม่าพิเศษจ้า
อร่อยไหมคะ
อืม โอเคอยู่ เอาสูตรมาจากไหนนี่
อร่อย อร่อยจนไอโมมันบอกว่าอร่อยทุกวันจำสูตรไม่ได้มันว่า
สูตรพีบอก
การปรุงของเราไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
หืม เนี่ยพักป่ะ บ่
เอาเอากระติกน้ำเนี่ยเอากระติกน้ำ
อืม
อร่อยไม่อร่อยหนูมาบ่อยมากเลยค่ะบอกเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ อือหือ อิ่มเรียบร้อย
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
เหลือสำหนิ
โอ้ผลึกพลับเลยเด้อผู้ใดก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับอยู่บ้านโนนสะอาด
ไก่จะเหลือสำหนิแหละ
มีปีก เนื้อซีกแล้วก็มีเท้า
อ่ะเท้า
บริหารโดยเจ๊แพรวนะครับอร่อยครับแซ่บ
เท้า
ผ่านไปผ่านมาพิกัดบ้านโนนสะอาดนะครับ
ตำเมียง
ตามเมียงโอเคแถมหมดนี่
ตำเมียง
ตำมากิน
โอเคขอบคุณเด้อเจ๊เด้อ
ขอบคุณค่ะ